เป็นอย่างนั้น ก็เรียน ไป เรียนไปพากเพียรไป จะได้จำไว้พูดจำไว้คุย จำไว้สอนน้องสอนพี่สอนลูกสอนหลาน ไม่ต้องสอนไปเอาจำไว้บอกไง เพราะว่าสอนนี่จะเท่เกินไป พูดว่าสอนนี่เหมือนกับ
ตัวอย่างในการพูดให้อาจารย์ฟังแต่ไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้อาจารย์ถ้าอาจารย์เรียนสีดาจบแล้ว จบภารกิจในการปฏิบัติธรรมแล้ว
ครับพี่
ไม่ต้องเพราะอาจารย์เรียนความว่างหมดแล้วอาจารย์จะไปเรียนอะไร
ครับ
อาจารย์รู้หมดแล้ว อาจารย์เหยียบโลกแล้วอาจารย์จะไปเหยียบกลับไปแบกโลกทำไม
อ๋อครับครับครับ ต้องไม่แบกโลก ต้องเหนือโลก
แบกโลกไปเห็นสีดา เห็นสีดาก็ เรื่องแบกโลกแล้วเห็นสีดานี่ก็จะไปเหยียบโลกแล้ว
ครับ
ความละเอียดนี้ไม่เข้าใจอาจารย์นะครับความเนี่ย
เข้าใจว่าแบกโลกเหยียบโลกแล้วเหยียบโลกแล้วจะไปแบกโลกทำไม แบกโลกก็หมายถึงว่า เอาความ เอาโลกุตระมาใส่ใจใส่ ใจใส่จำใส่สมอง เราก็เอาโลกุตระมา คิดมาอ่าน มาสอนตัวเอง
ใช่เอาโลกุตระมาสอนตัวเองกันนั้น
ครับ เอาโลกุตระมาสอนตัวเอง
ตาแปลว่าอะไรสุญญตาแปลว่าอะไรความว่าง
ครับ
ตาสุดท้ายก็เป็นความว่าง ไหม
ครับสุญญตาก็คือความว่าง
ธรรมชาติธรรมตาสุดท้ายก็เป็นความว่างถูกไหม
ครับ
อนัตตาก็เป็นความว่างอยู่แล้วนี่ไง
ครับ
ภาษาธรรมภาษาบ้านๆก็คือ สุญญตาเนี่ยเทียบเท่ากับการเกิดถูกไหมเกิดมาจากความว่าง
ครับ เกิดจากความว่าง
ว่างเกิดแล้วแก่
เกิดแล้วก็แก่
ทำไมถึงต้องแก่
อ่า ทำไมถึงแก่ทำไมถึงแก่
ผมเป็นเช่นนั้นเอง
แก่ครับ
ไม่ใช่อะไรผมเป็นเช่นเราต้องแก่
เป็นเป็นเช่นนั้นเองก็คืออตมยตาใช่ไหมพี่เป็นเช่นนั้นเองอ่ะ
ตาตา
อ๋อแต่เป็นแก่ก็คือตัถาตาตัถาตา
พอแก่แล้วก็ต้องเจ็บใช่ไหม
ครับ
เจ็บแล้วต้อง งาบเอาอะไรไปได้ไหม
ตถตา แล้วก็
เวลาเจ็บนอนพะงาบพะงาบเนี่ยเจ็บอ่ะ เอาพะงาบพะงาบแล้ว เอาอะไรไปได้ไหมตอนนั้นนะ
ครับ
อะไรไปไม่ได้เลยก็คืออสัญญาตา
ครับก็เป็นอตมยตา
พอแก่แล้วสุดท้ายพอเจ็บแล้วสุดท้ายก็ตาย ตายเนี่ยของจริงเอาอะไรไปไม่ได้แน่นอนแล้ว
อืม
ตอนเจ็บยัง คิดว่าจะหายยังคิดว่าจะดี ก็ยังคิดว่ามีความหวังแต่ที่สุดท้ายก็หมดหวัง หมดหวังก็รอตายอย่างเดียวไอ้รอตายอย่างเดียวเนี่ยเอาอะไรไปได้ไหมล่ะตอนนั้นจะคิดจะเอานู่นไปนี่ไปได้ไหม สมบัติพัสถานไปได้ไหมตอนเจ็บปวดงาบงาบ
ครับท่าน
คิดจะเอาอะไรไปก็เอาไปไม่ได้ แต่ตอนนั้นยังมีความรู้สึกอยู่ยังคิดได้อยู่แต่ต้องยอมรับว่าอันดับพยาธาเนี่ยเวลาเจ็บแล้วเนี่ย สุดท้ายก็เอาอะไรไปไม่ได้หรอกเพราะต้องตาย ถูกไหม
ครับ
พอตายจริงๆแล้วก็เกิดแต่ถ้าของจริงแล้วตาย100% ก็ ไม่ได้แค่นี้อาจารย์
พอไปนัตตา แต่ถ้ายังไม่หลุดพ้นอยู่ในวัฏสงสาร ไปถึงอนัตตาแล้วกลับมาสุญญตาใหม่ใช่ไหมครับ
ถูก กลับมาเกิดใหม่
ครับกลับมาเกิดใหม่ก็มาเกิดแล้วก็มาแก่มาเป็นสัตตา
ก็วนอยู่อย่างเงี้ย
แล้วก็มาเจ็บ
ยังไม่นิพพานนะถ้ายังไม่นิพพานนะ
แล้วก็มาอตมยตาแล้วก็ อตมยตาแล้วก็สู่อนัตตาอีกแต่ ถ้าไป ถ้าไปนิพพานได้ก็หลุดพ้นไม่ต้องกลับ
ใช่ใช่ถูกถูกแค่นี้
ครับ
แค่นี้ก็จบแล้ว อาจารย์จะมา
แต่ครั้นว่าจะเป็นไปได้ หรือไม่เราก็ควรที่จะต้องปฏิบัติในสิ่งที่ดีๆไว้ก่อน
ถูกต้อง
เพราะเราไม่รู้เพราะว่าคนที่เรายังคุยกันอยู่เนี่ย เพราะเรายังมีชีวิตอยู่เราไม่เคยตาย แต่ถ้าเราตายแล้วเราจะพูด เราจะบอกได้ยังไงเพราะคนที่ตายตายไปก็ไม่เห็นมีใครกลับมาบอกเรา และเราก็คงจะเช่นเดียวกับเขา
ไม่ใช่เป็น นี่เป็นความเชื่อความศรัทธา
ครับ ทีนี้
เราเชื่อไหมล่ะตายแล้วเกิดไหมเราเชื่อไหมเราศรัทธาไหม
เราศรัทธาไหม เราศรัทธาไหมถ้าเราศรัทธาก็อาจจะเป็นเรื่องจริง
ใช่
เพราะทุกสิ่ง เพราะทุกสิ่งเกิดจากจิต เนี่ยผมมาถึงตรงนี้แล้วผมเริ่มสว่างขึ้นนะจิตถ้าเราใฝ่ฝันอะไรเราก็ได้อย่างนั้นถ้าเราไม่ใฝ่ฝันเราก็ไม่ได้
ถูก ถูก
เพราะสิ่งที่เกิดก็เกิดจากจิตจิตที่มีความผูกพันทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
ถูกถูก
โอ้ นี่ผมเพิ่งมารู้ ผมเพิ่งรู้เนี่ย ก็มากับพี่ไงถึงได้รู้ถึงได้เห็นนะ เนี่ยเหมือนกับเรา จับมือจูงมือกันมาเลยนะเนี่ยมองลงไป สู่ความเวิ้งว้าง มองมองออกไปมองลงไป
ถ้าเห็นสิ ถ้าจิตอาจารย์ถ้าอาจารย์เปิดปากพูดเรื่องสีตาก่อนนะสมมติเปิดปากพูดเรื่องสีตานะ
ครับ
พอพูดสีตาปั๊บเปิดใจ เปิดใจเห็นด้วยไหมสีตาใจก็เห็นด้วย
ครับ
พอถามว่า ใจเปิดใจเห็นแล้วเนี่ยจิตรับรู้ไหม จิตก็รับรู้อีกอะ
ครับ
เปิดใจเปิดจิต เปิดนั้นสุดท้ายคือเปิดวิญญาณ วิญญาณยอมรับรู้ไหม ถ้าวิญญาณยอมรับรู้ทุกอย่างก็จบกระบวนการว่าเราถึงแล้วถึงสีตา
เปิดใจยอมรับ
เราก็ได้ปริยัติแล้ว เราไม่ได้รู้ทฤษฎีแล้วเป็นอย่างนี้เราเปิด
ครับ
ปากเปิดใจเปิดจิตเปิดวิญญาณแล้ว เราก็รู้แล้วปริยัติเราผ่านแล้วเรารู้ทฤษฎีแล้ว เราก็ลงมือปฏิบัติ
เปิดเปิด เปิดใจยอมเปิดใจยอมรับ
ลงมือปฏิบัติ
แล้วก็เปิดจิตยอมรับด้วย
รับรู้จิตต้องรับรู้
ยอมรับรู้ รับรู้
ใจ
แล้วก็เปิด
เอาสั้นๆเอาสั้นๆกันอาจารย์เอาสั้นๆไม่ต้องเอายาวใจเห็นพอใจเห็นจิตรู้
ใจ เห็น จิตรู้
จิตรู้ และวิญญาณยอมรับรู้
อ่า
เอาสั้นๆให้สั้นลงไหม
ยอมรับรู้
ใจเห็นจิตรู้ วิญญาณยอมรับรู้
ครับ
ให้สั้นๆไม่ต้องไปจำยาวจำสั้นๆเปิดปาก เปิดปากแล้วเปิดใจเปิดใจเห็น เปิดใจเห็นแล้วเปิดจิตรู้ พอเปิดจิตรู้แล้วเปิดวิญญาณรับรู้ยอมรับรู้ พอวิญญาณยอมรับรู้เราก็เสร็จกิจแล้ว เสร็จภารกิจแล้ว เรารู้ทฤษฎีแล้ว
ครับ
เรารู้ทฤษฎีเราพูดเรื่องสีตาเราเปิดปากพูดเรื่องอะไรพูดเรื่องสีตา พอเราพูดเรื่องสีตาใจเราเห็นไหมใจเราเห็น ตามที่เราพูด จิตเรา รู้ไหม ที่เราพูดเรื่องสีตาจิตเราก็ร รู้อีก แล้ววิญญาณยอมรับรู้ไหมวิญญาณก็ยอมรับรู้อีกแสดงว่าเราเห็นสี่ด้านแล้ว
ครับ
ใครไม่เห็นก็ช่างเขาแต่เราเห็น
สุ ญญตาสุญญตาแล้วก็ มาที่ตถาตาคือเกิดแก่เจ็บตายเป็นไปตามตถาตาเป็นตามสภาพตถาตาเป็นอย่างนั้น อ่า
แก่แค่ตถาตาเนี่ยจะไปเกิดแก่เจ็บตายอย่าพูดอย่างนั้นพูดทีละท่อนสิท่อนแรกสุญญตาคือเกิด
ครับ
ท่อนที่สองตถาตาคือแก่
ครับตถาตาคือแก่
แล้วอตมยตาคือเจ็บ
อตัมมยตาคือเจ็บ
ตถาตาคือตาย
อนัตตาคือตาย
ตาคือตาย
ครับ
อาจารย์ต้องประสบการณ์จะพูดเกิดแก่เจ็บตายแต่พูดเฉพาะตถาตาไม่ได้ตถาตาคือแก่
ครับ
แต่จะพูดเกิดแก่เจ็บตายก็ต้องพูดสุญญตาตถาตาอนัตตาต้องพูดให้ครบเครื่องถึงจะถือว่าถูกต้องแต่อาจารย์พูด ทีแรกสุญญตาก็เกิดที่สอง ตถาตาแก่เกิดแก่เจ็บตายไม่ได้
สุญญตาเกิด แก่ก็ ตถาตา ตถาตาแล้วก็เป็นอย่างนั้นเองอนัตตมยตา
ต่อไปสิ
เจ็บ
เจ็บ
เจ็บ อตมยตา
เจ็บแล้วตาย
อตม อ่า ยตาคือ เจ็บ แล้วก็อนัตตาคือตาย
ถ้าอาจารย์เข้าใจอาจารย์จะพูดเสียงดังกันเยอะ จะไม่มีอ้อมๆแบบ
ครับครับ
ไม่มีกระตุกกระตัก พูดด้วยความมั่นใจว่าอาจารย์เห็นจริงๆเมื่อจิตอาจารย์เห็นอาจารย์จะพูดได้โดยไม่คิดอะเหมือนว่า
สุญ สุญญตา เกิดขึ้น เกิดขึ้นจากความว่างเปล่าแล้วมาเป็น ตัวตนขึ้นก็คือเกิด พอเกิดก็
ไม่ใช่อาจารย์ไม่อาจารย์พูดอย่างนั้นอาจารย์ไม่เข้าใจ สุญญตาแปลว่าความว่าง
สุญญตาแปลว่าความว่าง
อนัตตาตถาตาสุตถาตาสุดท้ายก็จบลงที่ความว่าง ฟังให้ดีนะภาษาอาจารย์
ครับ
ตถาตาไม่ได้แปลว่าความว่างนะ
สุ ญญตาเกิดสุญญตาคือความว่าง และก็คือเกิดจากสุญญตา
เทียบเท่ากับการเกิด ของคนเราคำว่าเกิดเทียบได้นะเทียบได้ก็เกิดเนี่ยเกิดมาจากความว่าง
เกิดความเกิดเกิดจากความว่าง
เกิดเนี่ย เกิดมาจากความว่างความว่างนี่คือเทียบได้กับสุญญตาไม่ใช่ว่า เกิดคือสุญญตาเกิดเนี่ยเกิดมาจากไหน เกิดมาจากความว่าง
เกิดมาจากความว่างเกิดจากสุญญตา
ความว่างคือสุญญตา
อืม
เกิดมาจากความว่างความว่างคือสุญญตา
ครับ
พอเกิดแล้วทำไงต่อแก่
ครับ
แก่แล้วทำไมถึงเจ็บก็เป็นเช่นนั้นเองคำว่าเป็นเช่นนั้นเองภาษาพระเขาเรียกว่าตัทตา
ครับ
เห็นไหมนี่คือคำอธิบายแบบละเอียดละผล แก่แล้วไงต่อก็เจ็บ เจ็บก็เจ็บใกล้จะตาย นั่นแหละตอนนั้นจะเอาอะไรไปได้ไหมล่ะ เอาอะไรไปไม่ได้เมื่อเอาอะไรไปไม่ได้แล้วยึดอะไรไม่ได้แม้กระทั่งตัวเราเองนั่นเขาเรียกว่าอตัมมยตา
ก็เป็น เกิด เกิด เกิดมาจากความว่าง เกิดมาจากความว่างเกิดจากสุญญตา พอเกิดแล้วก็มาเป็นตถาตาคือความแก่ ความแก่ แล้วก็มาเจ็บก็เป็นอตมยตา เจ็บ
ได้
เจ็บแล้วก็มาตายตายก็เป็นอนัตตา
แค่นี้แหละอาจารย์
อนัตตาก็คือกลับมาสู่ความว่าง
ได้ทุกอย่างว่างหมด สี่ตาสุดท้ายว่างหมด แต่ฟังให้ดีนะช้าๆอย่าบอกนะ
ครับ
ตัตตา ตัตตาเทียบได้กับความแก่ถูกไหม
ครับ ตถตาเที่ยวครับความแก่
ความแก่แก่แล้วเนี่ยยังไม่ตายเนี่ยแต่สุดท้ายแก่ต้องตายไหม
แก่ก็ต้องตาย
นั่นคือความว่าง
ครับ
แล้วแก่แล้วก็เจ็บเจ็บถึงยังไม่ตายเนี่ย เจ็บยังไม่ตายเนี่ยจะตายเนี่ยแต่สุดซอยของเจ็บคืออะไรก็คือตายใช่ไหม
ครับ
นั่นก็คือความว่าง พอตาย แก่ก็ต้องตายเจ็บก็ต้องตาย นั่นคือความว่างตายแต่สุดท้ายตายจริงๆคืออนัตตาคือตายจริงๆนั่นแหละก็คือความว่างเพราะฉะนั้นสีตาก็คือว่าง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  ความว่างสีตา
ครับ
แต่เพียงแต่ว่า แปลเนี่ย ความว่าง สัตตาไม่ได้แปลว่าความว่าง แต่สัตตาว่าแปลว่าเป็นเช่นนั้นเอง แล้วสัพยตา ก็ไม่ได้แปลว่าความว่างแต่สัพยตาแปลว่า เราจะอะไรไปไม่ได้นะแม้แต่ตัวเรา คือมันสมัยตา นั่นคือแปลอย่างนั้นแต่จะแปลว่า
อ ตมยตาอตมยตาคือการ อตมยตาคือเป็นอย่างนั้นเองแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้
ไม่ใช่เอาอีกแล้วอาจารย์นะ ธรรมยตาไม่ใช่แปลว่าเป็นเช่นนั้นเองตัทตาแปลว่าเป็นเช่นนั้นเอง
อ๋อตัทตาเป็นเช่นนั้นเอง แก่ ตถตาเป็นเช่นนั้นเอง เช่นนั้นเอง
ธรรมตาก็คิดอะไรไม่ได้ธรรมยตาคิดอะไรไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเรา
เป็นเช่นนั้นเอง ธรรมยตาก็คือ ความเจ็บ ความแก่ แก่แล้วก็มาตายคืออนัตตา แก่แล้วมาตายคืออนัตตา เพราะฉะนั้นแล้ว อนัตตาก็คือความสูญเปล่า ก็เริ่มต้น จากสุญญตา คือความว่าง พอความว่าง ก็ มาทำให้เกิดจากความว่าง พอเกิดจากความว่างก็มาแก่ แก่ก็คือตถตา เป็นเช่นนั้นเอง เป็นเช่นนั้นเองอตมยตาก็เจ็บแล้วก็ตาย เป็นอนัตตา เป็นอย่างนั้นครับท่าน เพราะฉะนั้นแล้วก็คือเรื่องจริง สิ่งที่เราแสดงกันอยู่ทุกวันนี้เป็นแบบนั้น ก็ดีอยู่ เป็นงั้น เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนโอเคครับ